สวัสดีครับที่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Bullet Angel นั่นเองนะครับใครที่เคยเล่น Xshot ในเวอร์ชัน PC มาก่อนบ้างครับผมนะตอนนี้มาเปิดในเวอร์ชันมือถือในภารกิจ Xshot สุดคลาสสิกนะครับในชื่อว่า Bullet Angel นั่นเองนะครับเพิ่งเปิดตัวไปนะครับ13 พฤษภานี้เองนะครับอย่าลืมมาดาวน์โหลดกันนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับก็เป็นเกม FPS ชื่อดังเนาะมีโหมดการเล่นต่างๆไม่ว่าจะเป็น Bomb Mode Team Deathmatch Ghost Mode Mummy Mode Chicken Run หรืออะไรแบบนี้นั่นเองนะครับเดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศตัวโหมดต่างๆในเกมกันเลย เมื่อเราเข้ามาในเกมแล้วนั่นเองนะครับตัวเกมก็จะมีโหมดต่างๆ ให้เราเล่นมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นโหมด Team Deathmatch โหมด Deathmatch โหมดอื่นๆนะครับหรือแม้กระทั่งโหมด Arcade ต่างๆ ที่เราสามารถเข้าไปเล่นได้นะครับเดี๋ยวในคลิปนี้จะมา preview ในส่วนของตัวโหมดต่างๆ ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนั่นเอง อันนี้มาแล้วนะครับในส่วนของการจับคู่ทีมแห่งความตายนะครับผมแล้วก็ตัวนี้เป็นทีม 5v5 นั่นเองนะครับสีแดงแล้วก็สีน้ำเงินท่านผู้ชมครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศตัวเกมกันนะครับผมมีปืนอยู่2เซตด้วยกันเนาะระบบเล่นค่อนข้างง่ายนะครับเกมค่อนข้าง smooth เลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับใครที่คิดถึง Xshot นะครับตอนนี้ก็ตัวเกมพัฒนามาได้ค่อนข้างดีนะครับนี่โอ้โหเรียบร้อยไปหนึ่งครับ โดนไปโดนไป โดนไป โดนไปโดนไป ผมนี่อยู่ฐานนะครับ จุดเด่นของเกมนี้นะครับก็คือแบบนี้นะครับเต้นฮิล <laughs> เอ้ยโอ้โหโดน อะไรกันครับเนี่ยโดนได้ไง <laughs> ไม่นะไม่นะ ไม่นะไม่นะไม่นะตอนนี้ทีมผมนำอยู่ที่32แต้มนะครับต่อ17ท่านผู้ชมถือว่าเรามาได้ดีเนาะในส่วนของโหมดนี้นะครับ นี่โดนเข้าหัวไป เรานี่แบบไม่บุกเลยนะ <laughs> เล่นแบบ นี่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 หลบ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  นี่เรียบร้อยครับ Victory นะครับก็ชนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ50-26นั่นเองนะครับในส่วนของโหมด Team Deathmatch ท่านผู้ชมครับถือว่าเป็นอะไรที่แบบ ชิลมากเนาะใครได้ MVP น่าจะเป็นผมอยู่แล้วชุดแดงขนาดนี้นี่ได้ MVP เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ ยอดเยี่ยมไปเลยนะครับสำหรับตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการสรุปนะครับ ว่าเราได้EXP เท่าไหร่อะไรยังไงนะครับอันนี้มีจำนวนคิวนะผมได้15คิวเลยเหรอ <laughs> ต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของโหมด Deathmatch กันบ้างนะครับผมสำหรับโหมดนี้เนาะ มาครับเจอผู้ใดไหมเนาะ Deathmatch <laughs> ไม่มีเพื่อนอยู่ข้างๆยิงกันให้ยับนะครับตอนนี้ โดนไปหนึ่งครับโดนไปหนึ่งโดนไปหนึ่งโดนไปหนึ่ง โดนไปสองโดนไปสองโดนไปสอง เสี่ยวหลังว่าโดนไปสามโดนไปสามโดนไปสาม เอามาเกิดอะไรตรงนี้มาอยู่ตรงอะไรตรงนี้มาอยู่อะไรตรงนี้ สี่ครับผม คือบอกเลยว่าระบบเกมนี้แบบชิลมากเลยนะครับนะ นี่ โอ้โหโดนเข้าหัวเฮ้ย มาแล้วนะครับในส่วนของโหมดมัมมี่ในตำนานได้เล่นเป็นผู้เล่นเอาเล่นแล้วเล่นแล้วนะครับมัมมี่อยู่ไหนผมอยากเล่นเป็นมัมมี่มากเลยนะในส่วนของโหมดตัวเนี้ยค่อนข้างแบบชื่นชอบนะรู้สึกว่าตบคนแล้วสะใจดี
Hero detected.
เฮ้ยอยู่ไหนวะนี่ มาตบผมหน่อย <laughs> มาตบผมหน่อย ยิงกันยิงกัน ยิงกันยิงกัน โอเคเรียบร้อยไหมเนี่ย เรียบร้อยไหมเรียบร้อยไหม เรียบร้อยไหมเรียบร้อยไหมเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตกตก เรียบร้อยไหมโอ้โห เรียบร้อยครับนี่ตามที่เราต้องการครับเราเลือกนะเราเลือกอันแรกเลยนะครับนี่ มาทีนี้มาเร่งความเร็วครับ อยู่ไหนกันอยู่ไหนกันอยู่ไหนกัน ฮุกเข้าให้ฮุกเข้าให้ฮุกเฮ้ยเจอพวกกันเองแล้วไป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  อยู่ไหนอยู่ไหน ดูใน minimap ได้นะครับตอนนี้มีแต่มัมมี่มัมมี่มัมมี่ฮุกเข้าไปนี่ครับมัมมี่ออกล่า <laughs> โอ้ my god โอ้เฮ้ย อยู่ไหนกันแล้วนี่ อยู่ข้างบนนั่น ผมบอกเลยว่า มัมมี่ชนะถ้าแบบนี้นะครับ ยังไงจะโดนกระซวกแล้วโดนกระซวกแล้วโดนกระซวกไหม โดนกระซวกแล้วโดนกระซวกแล้ว มัมมี่ชนะอีกแล้วนะครับ อันนี้มาแล้วนะครับในส่วนของ Chicken Run นั่นเองนะครับวิ่งสิน้องไก่นะ <laughs> มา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 โอ้โอ้วิ่ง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  <laughs> เฮ้ยเฮ้ย อะไรนาย นี่ครับมาแล้วตอนนี้เราได้กลายเป็นไก่แล้วเนี่ย <laughs> มีอะไรสุดกว่านี้อีกไหมเนี่ย ฟาดฟาดโอ้อย่างเยอะเลยนะมี น้องไก่ของเราเนี่ยตัวใหญ่ โอ้ ยิงต่อหน้าต่อตาเรียบร้อยน้องไก่น้องไก่ ยิงคนก่อนแล้วก็นี่โอ้ย โอ้ ว้าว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  เรียบร้อยครับ วิ่งหนีกันวิ่งหนีกันหนีเข้ามาข้างในกัน โอเค นี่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  victory เรียบร้อยแล้วนะครับมานะครับในส่วนของ Ghost Mode นั่นเองนะครับนะก็สำหรับโหมดนี้นะครับใครที่ได้เป็นผีหรือมันจะล่องหนนั่นเอง เขาจะไม่รู้นะครับว่าเราอยู่ไหน เขาก็จะเดินงงๆแล้วก็ โดนไหมเนี่ยโดนไหมเนี่ย เนี่ยเรียบร้อยไป1กระบวนท่านะครับ เราต้องแบบรอ cooldown แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยว ระเบิดด้วยนะครับ สุดยอดไปเลย หายตัวเพื่อมาวาง C4 นี่ มาครับสำหรับโหมดนี้นะครับจะเป็นโหมดในส่วนของโหมดการวางระเบิดนั่นเองนะครับก็มี2ฝั่งเช่นเดิมนะครับนะฝั่งวางระเบิดแล้วก็ฝั่งป้องกันเนาะก็คือมีฝั่งรุกแล้วก็ฝั่งรับนะครับสรุปง่ายๆนะจ๊ะภารกิจก็ตามนั้นนะครับผม วางระเบิดนะ กับป้องกันนะครับนี่เป็นฝั่งป้องกันนั่นก็คือฝั่งผมนะครับอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นฝั่งวางนั่นเองนะครับกำจัดเขาได้ก่อนก็ชนะไปเลยนะครับเขาวางระเบิดชนะหรือว่าจัดการเราได้ก่อนก็ชนะเหมือนกันนะครับ โอ้โหเดี๋ยวระเบิดไปกินหน่อยดิเอาระเบิดไปแบบนี้นะครับตู้มน่าจะโดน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  ว้าวว้าวข้างหลังข้างหลัง เรียบ อันนี้จะเป็นโหมด AI Mission นั่นเองนะผู้ชมครับก็ต่อสู้กับ AI เนาะ โอ้โอ้ โอ้โหโอ้โหว่าไงว่าไง ว่าไงสู้กับโอ้ยโดน robot ยิง ปาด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 มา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  โอ้โหโดนโอ้ยทำไมแม่นจัง โอ้ จบเรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของตัวโหมด ต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ กงล้อมหัศจรรย์หรือว่ากาชากันบ้างนะครับอยู่ด้านขวาบนเลยนะครับเห็นตะกร้ารถเข็นไหมครับที่เป็นร้านค้าเนาะอยู่ข้างๆนั่นเองนะครับนี่อันนี้นี่หมุนเพื่อชนะนั่นเองนะครับคือในนี้ก็จะมีกิจกรรมมาให้เราหมุนมากมายต่อมานะครับจะเป็นในส่วนของกาชาพิเศษนะครับในส่วนของ MC Creator นั่นเองนะครับในส่วนของตรงนี้นะครับเป็นทางกิจกรรมของทางค่ายเกมที่เป็นกิจกรรมพิเศษนะครับที่เขาเปิดตัวเกม Bullet Angel นะครับเขาได้สร้างอาวุธสุดคลาสสิกนะครับที่เป็นปืนในตำนานของ Xshot ขึ้นมานั่นเองนะครับในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับใครที่อยากจะได้ปืนนี้นะครับลองไปเสี่ยงโชคกันได้นั่นเองนะผู้ชมครับอย่างเช่นเดี๋ยวผมหมุนอันแรกให้ดูก่อนนะครับก็จะมีพวก ปืน skin ถาวรหรืออะไรแบบนี้นั่นเองนะครับกดปุ๊บนะครับยืนยันเลย ปึ๊บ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 จะได้หรือเปล่านะครับสีม่วงถาวรนี่ครับได้มา1นะครับ กดใช้เลยก็ได้โอเคกดอีกนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแต่ละครั้งที่เรากดหมุนนะครับราคามันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอะไรประมาณนี้นะครับในส่วนของตรงนี้นี่ครับหมุนไปได้ถาวรนะครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูเอาในส่วนของตู้ที่2นะครับตู้นี้นะครับเราใช้ในส่วนของตัวบัตรนั่นเองนะครับบัตรด้านขวาบนเนาะ คือเราหมุนได้เศษสมมุติว่าได้เศษพวกนี้ที่เป็นอัญมณีครับเราสามารถมาแลกของตรงนี้ได้อีกเนาะตรงนี้ก็ค่อนข้างโอเคเดี๋ยวลองกดดูนะครับ ยืนยันข้ามไปเลยนี่ครับฟึบ นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นของรางวัลเนาะเราก็ได้ในส่วนของอัญมณีมาประมาณนี้นะครับทีนี้นะครับถ้าเรามีพวกอัญมณีอะไรเพียงพอครับเราสามารถมาแลกตรงนี้ได้นั่นเองนะครับก็จะมีบอกอยู่นะว่าได้ skin ปืนอะไรบ้างนะครับตู้อื่นๆก็มีของที่แตกต่างกันไปนะครับใครอยากได้อะไรยังไงก็ลองมาดูนะครับเดี๋ยวผมอันนี้หมุนด้วยเงินเนาะ เดี๋ยวลองหมุนอันนี้ดีกว่าเปิดเลย ปึ๊บ อันนี้ใช้เงินในการหมุนนะครับ อันนี้ก็ใช้แต้มอีกแบบหนึ่งเนาะถ้าเราไม่มีนะครับก็เพิ่มเพื่อนนะครับเป็นแต้มที่เราไว้ส่งหัวใจมิตรภาพกันนะครับตรงนี้ถ้าเรามีแต้มตรงนี้เราสามารถเอามาหมุนตรงนี้ได้เพราะฉะนั้นเราต้องแอดเพื่อนกันไว้เยอะนะครับอันนี้จะเป็นในส่วนของโหมดที่เกี่ยวกับเพื่อนนะครับนะประมาณนี้นะครับในส่วนของระบบกาชาสำหรับใครสงสัยนะครับว่าเกมนี้สามารถเล่นกับเพื่อนได้ไหมครับตัวเกมนะครับสามารถเล่นกับเพื่อนได้นะครับอย่างแรกเลยคือเราต้องเพิ่มเพื่อนก่อนนะครับเอา ID เพื่อนมาเพิ่มตรงนี้นั่นเองนะครับ ID ดูได้จากตรงไหนนะครับ โปรไฟล์ด้านซ้ายบนนะครับแล้วก็จะมี UID ของแต่ละท่านนั่นเองนะครับเราก็เอามาเพิ่มเพื่อนตรงนี้เลยนะครับใส่รายชื่อเพื่อนตรงนี้แล้วกดค้นหาเนาะแล้วก็แอดกันให้เรียบร้อยนะแล้วเราจะเล่นโหมดไหนอะไรยังไงนะครับให้เราไปที่โหมดนั้นๆก่อนนะครับแล้วก็จะมีตรงกลางจอเห็นไหมครับมีการสร้างทีมเนาะทีนี้นะครับด้านขวามือตรงนี้เราสามารถเชิญผู้เล่นอื่นหรือว่าเพื่อนเราเข้ามาเล่นกับเราได้นั่นเองท่านผู้ชมครับประมาณนี้เนาะวิธีการเล่นในส่วนของการเชิญเพื่อนคร่าวๆต่อมานะครับในส่วนของ Bullet Angel Content Creator นั่นเองนะครับสำหรับตัวนี้นะครับสำหรับใครที่อยากจะได้พวกของรางวัลหรืออะไรแบบนี้นะครับหรือว่าอยากจะทำคอนเทนต์นะครับเกี่ยวกับเกม Bullet Angel นะครับก็สามารถสมัครตรงนี้ได้เนาะสำหรับใครที่ชอบเล่นในส่วนของตัว FPS นะครับสามารถดาวน์โหลดเกมลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ